โอเคหลังจากที่เราโพสต์กับ get ได้แล้ว เดี๋ยวตอนนี้จะนำค่าที่ได้มาเซฟไว้ใน Database ผมจากอันที่แล้วก็เซฟบนไฟล์เนาะก็ไม่ใช้แหละ เดี๋ยวทีนี้จะมาเซฟลง Database Database ที่ใช้ก็เป็น SQLite ก็คือมันจะเป็นเป็น Database ที่ไม่ต้องการเซิร์ฟเวอร์ก็คือเป็นมันจะเซฟไว้เป็นเป็นไฟล์ .db ได้เลยนะครับสำหรับมันจะเหมาะกับการเก็บพวกค่าเซ็นเซอร์ เดี๋ยวจะสร้างโฟลเดอร์ว่า db แล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างคลาสสำหรับเก็บไฟล์ดีกว่า ก็สร้าง new file ตั้งชื่อว่า temp php ก็ได้ เสร็จปั๊บก็อ่าก็เดี๋ยวมาสร้างคลาส class คลาสชื่อว่า temp ก็เดี๋ยวจะมีตัวแปรเป็น temp แล้วก็ minute แล้วก็เป็น time สามตัว แล้วก็ฟังก์ชันก็จะมีอ่า จะสร้าง construct function ก็คือฟังก์ชันที่จะเริ่มทำงานตอนเราสร้างคลาสเราเรียกใช้คลาสก็เซฟไว้ที่อันนี้ document root slash db ก็คืออันนี้ แล้วก็จะเซฟไว้ว่า file temp db แล้วก็โอเค ก็เดี๋ยวมาสร้าง อ่ะเอาใหม่อันนี้ต้องเพิ่ม P D O ไปก่อน เป็น private P D O สำหรับเก็บค่า P D O นี้ อ่า อันนี้ก็เป็นการสร้าง table บน database อันนี้ table สมมุติ table นี้ตั้งชื่อว่า temp unit temp แล้วก็ time ให้เก็บค่าเป็น real ก็คือเป็นตัวเลข ส่วน time ให้เก็บเป็น text not null unique ก็คือเวลาซ้ำกันไม่ได้นะครับ อันที่สองก็เป็นสร้าง index สำหรับ time ครับ เพื่อให้ไวสำหรับการเรียกใช้ข้อมูลอะไรพวกนี้ ต้องแก้เป็น temp อ่ะสร้าง index ที่ชื่อว่า time index บน table ที่ชื่อว่า temp ในตารางในคอลัมน์ time นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ให้มัน execute ต่อไปก็เป็นฟังก์ชัน insert อันนี้ก็เป็นภาษา เอส คิว แอล นะครับ ก็ insert ชื่อตารางตารางเป็น temp ค่าก็ เรียงตาม humid temp time นี้ก็ พี ดี โอ เรียกค่า object พี ดี โอ ที่สร้างไว้แต่แรก เสร็จแล้วก็มา by value ก็ตามนี้นะครับ ขอไม่อธิบายเรื่อง php เยอะ แล้วกัน เสร็จแล้วก็ execute ก็เดี๋ยวมาลองทำแค่ ไม่น่ามีอะไรผิด มาลองทำสามตัวนี้ก่อน ส่วนตัวนี้ พอได้รับค่ามาก็ เดี๋ยวให้มัน กำหนดเวลา ตอนแรกต้อง require file database slash เข้ามาก่อน อันนี้ก็คือสร้าง เวลาขึ้นมา แล้วก็ สร้าง Object ของ temp ขึ้นมา ก็เป็นสร้างว่า data เท่ากับ new temp นี่ก็คือเรียกใช้คลาสตัวนี้ สร้าง Object ขึ้นมาใหม่ ครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาใส่พวกค่า temp humid time สมมุติ มีอะไรบ้างนะ มี temp อ่ะ เท่ากับ ค่าที่เราได้รับเมื่อกี้ก็คืออันนี้ โค้ดที่ชื่อว่า temp อ่ะก็คือ เราสร้าง object ของ temp ขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้ก็เก็บค่าใส่ตัวแปร temp ก็คือบรรทัดนี้ ต่อไปก็เป็น humid ตัวนี้ ตัว ตัวแปรตัวที่สอง นะครับอ่า แล้วต่อไป time time เรา เอาจาก อันนี้ได้เลย ก็เก็บไว้เป็น เท่ากับ date time ตัวนี้ โดยตั้ง format เป็นรูปแบบปีเดือนวัน ชั่วโมง นาที วินาที อย่างนี้ ก็ เสร็จแล้วก็ต้อง create table ก่อน ก็เรียกใช้ฟังก์ชันนี้ create table สร้างตารางและ หลังจากสร้างตารางก็ insert ก็คือเซฟข้อมูลเข้าบน database ครับ อ่า insert ประมาณนี้ ค่าล่าสุดเรา อ๋อ อันนี้ใช้โค้ดเดิมตั้งแต่ตอนที่แล้ว มาดูว่า ดี บี มีไฟล์ขึ้นไหม อ่า มีไฟล์ขึ้นแหละ แต่ว่าเราอ่านตรงๆไม่ได้ เราสามารถใช้โปรแกรมอันนี้เพื่อดูค่าได้ ดี บี Browser for SQLite นะครับ ก็เปิดไฟล์ Database อันนี้เลย temp dot db นี่ temp dot db อ่ะก็จะมี table ที่ชื่อว่า temp ที่เราสร้างไว้ตรงนี้ table ที่ชื่อว่า temp แล้วก็มาดูตรงนี้ browse data นี่ก็จะมี database เพิ่มขึ้นมาแหละ อ่า refresh ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้เราก็เก็บค่าได้แหละ เดี๋ยวเผื่อว่า งงเดี๋ยวผมจะ random ค่าซะหน่อย เป็น int temp เท่ากับ random สิบเป็น ยี่สิบบวกกับค่า random ตัวหนึ่งก็เป็น limit limit ก็สัก หกสิบ อ่าบวกอีกสิบ แล้วก็มาใส่ค่าตัวแปรในนี้ ปั๊บ อืมนี้คือปิดแล้วก็บวกด้วย e ส่วนอันนี้ บวกด้วย h อ่าไม่รู้จะงงหรือเปล่าถูกเปล่าเดี๋ยวลองดู อ่าผิด อ๋อลืมบวก ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ ต้องใส่สตริงด้วย พอเขียนหลายภาษาแล้วก็จะงงๆอ่ะ คืออันนี้มันเป็น int อยู่ เราจะมาบวกรวมกับ string ก็ต้องแปลงให้เป็น string ด้วย อ่าส่วน random นี้ก็คือ ยี่สิบ สมมุติ random ได้ ห้า ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า random ได้ หนึ่ง ก็กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็คล้ายๆกัน เป็นได้ตั้งแต่ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ค่าก็คือจะ random อ่ะ นี้ได้แหละ อันนี้ random ได้ ยี่สิบสาม กับ หกสิบ ยี่สิบสาม กับ หกสิบเจ็ด เดี๋ยวมาดูในนี้ อ่ะ อันนี้ค่าเริ่มแรก เดี๋ยวเรียง อ่า นี่คือค่าใหม่เมื่อกี้ ก็เท่านี้เราก็จะ ส่งค่าแล้วก็เก็บลง Database ได้แล้วนะครับ ก็จบประมาณนี้ก่อน